สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปีใหม่เราก็มีสิ่งใหม่ๆจากพระเจ้าอยู่เสมอนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่ที่ดีที่สุดของเราก็คือพระคำของพระเจ้า นะคะ ก่อนที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าให้ทุกคนฟังนะคะ อยากจะแนะนำตัวก่อนนะคะว่า ดิฉันเป็นใครนะคะ ชื่ออาริยาวงศ์เอื้อเวทนะคะ อดีตเป็น ครู ที่สอนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนทับเที่ยงวัวเฉียวนะคะ เพราะนั้นวันนี้คิดถึงทุกๆคน สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือพระคำพระเจ้า อยากบอกทุกคนว่าพระคำพระเจ้ามีฤทธิ์เดชและมีฤทธิ์อำนาจจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้พระคำพระเจ้าเป็นอาหารที่จะดูแลเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราทุกคนนะคะ ขออ่านพระคำในฮีบรูบทที่ 9 นะคะ บอกว่าในข้อ 14 บอกว่า พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ผู้ได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเจ้า โดยพระวิญญาณนิรันดร์ให้เป็นเครื่องบูชาอันปราศจากตำหนิ ก็จะชำระได้มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด เพื่อให้จิตใจของคนที่หมกมุ่นอยู่ในการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย หันไปรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เพราะนั้นเรารู้ว่าชีวิตเราแต่ละวันนั้นเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่นั้นมันมุ่งไปสู่ความตายซึ่งน่ากลัว ความตายนั้นก็คือความตายด้านจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเนื้อหนังเท่านั้น เนื้อหนัง ไม่น่ากลัวเท่ากับความตายในจิตวิญญาณ ซึ่งเราจะต้องอยู่ในบึงไฟนรกชั่วนิรันดร์เลย เราจะทำยังไงให้ชีวิตของเรารอดได้ พ้นได้ก็ด้วยโลหิตพระเยซู อีกข้อหนึ่งเพื่อจะย้ำเรานะคะ ในข้อ 22 บอกว่า ความจริงนั้นตามพระบัญญัติถือว่าเกือบทุกสิ่งจะบริสุทธิ์เพราะโลหิต และถ้าไม่มีโลหิตไหลออกแล้วก็จะไม่มีการอภัยบาปเลย พระเยซูยอมเพราะรักเรา พระเยซูเป็นพระเจ้าผู้ทรงยอมตายแทนเรา เพื่อให้เลือดของพระองค์นั้นชำระบาปของเรา อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ ให้เราตัดสินใจนะคะ ที่จะติดตามพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อและวางใจในพระเยซูแล้ว เราไม่มีโอกาสที่จะรอดเลย เพราะนั้นโลหิตพระเยซูจะนำเราเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าทรงสัญญานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ ค่ะ สวัสดีค่ะ